หา อะไรนะ คิดว่าถูกเลี้ยงมาก่อนแล้วจะข่มกันได้งั้นเหรอ แล้วจะทำไมยะ นายมันก็แค่น้องเล็กของฉันเท่านั้นแหละ ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Ghostly Home ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตัวข้านั้นคือมนุษย์ต่างดาวเหมียวที่ลงมาสำรวจโลกเพื่อหวังจะยึดครอง แต่ทว่าชีวิตกลับพลิกผัน ถูกมนุษย์คว้าตัวกลับบ้าน เพราะนึกว่าเป็นแมวจร เลยทำให้ชีวิตของฉันทุกวันนี้ได้อยู่อย่างสุขสบาย มีขนมแมวเลียกินทุกวัน เอาเป็นว่าเรื่องยึดครองโลกเอาไว้ทีหลังก่อนละกัน ตอนนี้ฉันผันตัวมาเป็นหมอผีแล้วด้วย ทำไงได้ก็ค่าตอบแทนมันดีนี่นา
อ้าวก๊อง วันนี้ก็จะออกไปอีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็เพิ่งรับงานมาไม่ใช่หรือไง
อืม เคสนี้ด่วนนะ
ด่วนเพราะเคสหนักเหรอ
เปล่า ด่วนเพราะเงินดี
แล้วรีบกลับมาก่อนเข้าเย็นนะ มีปลาทูคลุกข้าวด้วย
โอเค แล้วจะรีบกลับครับ ที่นี่สินะ
มาถึงแล้วเหรอพี่ก๊อง เข้ามาเลยเข้ามา
บ้านเงียบจังเลยนะเจ้าดำ
ก็บอกว่าชื่อทมินไง เรียกเจ้าดำอยู่นั่นแหละ บ้านนี้มันเงียบก็แค่ตอนนี้นั่นแหละพี่ สักพักเดี๋ยวเสียงก็มาแล้ว นั่นไง เอาอีกแล้ว
เสียงมาจากข้างบนเหรอ งั้นไปดูกันเลยดีกว่า
ก๊องกับทมินค่อยๆเดินขึ้นไปบนชั้นสอง และในห้องห้องหนึ่งก็ปรากฏร่างของเจ้าของเสียงกำลังก้มหน้าก้มตาร้องไห้อยู่ <laughs> ร้องไห้อีกแล้ว หลังจากโดนผีเข้าอารมณ์ก็ไม่มั่นคงเลย เมื่อเช้านั่งทำหน้ามุ้ย สายๆมาหัวเราะ ตอนนี้ก็ร้องไห้
ก็ปกตินะ เวลาเตยรอบเดือนมาก็เป็นแบบนี้แหละ เอาละ มาเริ่มไล่ผีกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าผีที่สิงอยู่นั้นเป็นใคร เออเฮิมเจ้าผีร้ายที่สิงอยู่ในร่างนั้นน่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าแกเป็นใคร
แกนั่นแหละเป็นใคร เข้ามาในบ้านได้ยังไง หน่อยแน่เจ้าทมิน บอกไว้เลยนะ ว่าถึงจะพาหมอผีที่ไหนมาฉันก็ไม่ออกหรอก เฮ้ย ทำไงได้ ผมรองรับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของเธอไม่ไหวหรอกนะ
อืม ดูท่าจะงานช้าง งั้นไม่ต้องรีรอ ไล่ผีเลยละกัน อันดับแรก อาวุธคลาสสิก ข้าวสารเสก
โอ้
นี่แน่ เจ้าผีร้ายจงออกไปซะ
ทำอะไรยะเจ้าแมวส้ม เดี๋ยวปัดเหนียวเลย
จีงั้นต้องเจอนี่ น้ำมนต์เจ็ดป่าช้า สาดเข้าไป สาด สาด สาด
โอ๊ย น้ำมนต์ดูท่าจะได้ผลนะพี่ก๊อง
เออ ไม่ใช่หรอก คือว่านั่นนะ
เจ็บนะเฟย นี่อยากลองดีจริงๆใช่ไหมฮะ เดี๋ยวแม่ก็จับเชือดซะหรอก โห กระเด็นติดหัวเลย เข้าเป้าเชบะ เอาไงดีอะผีมันโกรธแล้ว ผมไม่อยากโดนไล่กระทืบเหมือนเมื่อเช้าอีกนะ
ไม่ได้การ เอ๊ะไหนดูซิ มีอะไรที่น่าจะใช้การได้อีก อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้
ว้าว <laughs> นี่แน่ นี่ นี่ ยกให้สูงกว่านี้หน่อยสิ ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ชัดเลย
อย่าบอกนะว่าเธอเป็น
ใช่แล้ว ฉันไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นแมวเหมือนกับพวกนายยังไงล่ะ ฉะนั้นถึงฉันจะตายไปแล้ว แต่ถ้าอยากจะเข้าร่างเจ้าของเดิมสักอย่างแล้วพวกนายจะทำไม <laughs> เหมียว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  เจ้าของเดิมเหรอ นี่เธอเคยเป็นแมวที่เจ้าของของผมเคยเลี้ยงมาก่อนงั้นเหรอ ถูกต้อง คนแบบนี้ต้องโดนลงโทษซะบ้างถึงจะรู้สึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ เจ้าของของผมน่ะทั้งใจดี เอาใจใส่ แล้วก็เป็นสายเปย์สุดๆ เขาไม่มีทางทำอะไรไม่ดีกับสัตว์เลี้ยงหรอก ทั้งไม่เคี่ยน ไม่ตี ไม่เอาน้ำร้อนราดเด็ดขาด อย่างนายที่ไม่รู้อะไรก็อย่ามาพูด เจ้าคนมาทีหลังเอ้ย หา อะไรนะ คิดว่าถูกเลี้ยงมาก่อนแล้วจะข่มกันได้งั้นเหรอ แล้วจะทำไมยะ นายมันก็แค่น้องเล็กของฉันเท่านั้นแหละ
ใจเย็นๆก่อนเธอทั้งสองคน จะบ้าตายโอ้ยนอ
เอ๊ะ
เอาน่าไม่เป็นไร มีอะไรก็ระบายออกมาเลย ฉันสองตัวจะรับฟังเอง
อ้าว ร้องไห้ซะงั้น ทำตัวไม่ถูกแล้ววุ้ย
มุกนี้ใช้ได้เสมอ พอโดนตบบ่าลูบหัวเข้าก็ร้องไห้โฮกันเลยทีเดียว
เธอเป็นคนใจดีมาก เอาใจใส่ฉันทุกอย่าง ไม่ว่าฉันจะทำอะไรผิด จะทำข้าวของเสียหาย หรือแย่งขนมกิน เธอก็ไม่เคยตีฉันเลย ชีวิตแมวจรอย่างฉัน ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมีความสุข ได้รับความรัก ได้กลายเป็นแมวที่มีบ้านเหมือนกับคนอื่นเขา เราทั้งสองอยู่ด้วยกันแบบนั้นมาเรื่อยๆหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่งฉันเกิดล้มป่วย มันรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวจนลุกไม่ไหว ตอนนั้นเจ้าของของฉันออกไปทำงานยังไม่กลับ แน่นอนว่าพอเธอกลับมาฉันก็ไม่อยู่แล้ว ตอนนั้นฉันเห็นเธอร้องไห้หนักมาก ฉันเสียใจนะที่ทำให้เจ้าของร้องไห้ ฉันไม่อยากให้เธอร้องเลย อยากบอกว่าฉันไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอก็เริ่มเก็บข้าวของของฉัน ทั้งรูปภาพ ทั้งของเล่น ที่นอน และอะไรอื่นๆอีกมากมาย เธอเก็บจนไม่เหลือร่องรอยของฉันอยู่เลย ราวกับฉันไม่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้ยังไงอย่างนั้น นั่นมันเจ็บปวดมาก ฉันกลัว กลัวว่าเธอจะลืมฉันไป ฉันเศร้าแบบนั้นอยู่นาน จนมันกลายเป็นความโกรธ แล้วตัดสินใจเข้าสิงร่าง เพื่อจะบอกให้รู้ว่าฉันไม่โอเคอย่างแรง
ตอนแรกเหมือนว่าแอดตั้งใจจะเขียนเรื่องนี้ให้มันตลกปกฮานะ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นการ์ตูนดราม่าไปได้ล่ะเนี่ย
ฮึฮึเรื่องมันเศร้ามากเลย ไม่เป็นไรนะพี่สาว
นี่สีสวัสดิ์กลายเป็นพี่สาวของนายไปแล้วเหรอ ทั้งที่ตอนแรกเกือบจะหยุมหัวกันแล้วเนี่ยนะ เอางี้นะสีสวัสดิ์ฉันจะช่วยเธอเอง เรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่าเจ้าของเขาลืมเธอไปแล้วจริงๆหรือเปล่า เธอพอรู้ไหมว่าของถูกเก็บไว้ที่ไหน
ฉันไม่รู้หรอก พอเห็นของของตัวเองถูกเก็บแบบนั้น ฉันก็ทำใจไม่ได้ แล้วหนีไปนั่งร้องไห้อ่ะ
เออ งั้นไม่เป็นไร เริ่มหาตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสองนี่แหละ
ได้เลยพี่ก๊อง เดี๋ยวผมจะช่วยอย่างสุดแรงเอง เชื่อมือผมได้เลย ทั้งสามร่วมด้วยช่วยกันค้นทุกซอกทุกมุมของบ้าน ซึ่งใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง และในขณะที่กำลังเริ่มลังเลว่าของที่เก็บอยู่นั้นอาจจะถูกเอาไปทิ้งแล้ว เจอแล้ว ผมเจอแล้ว กล่องอยู่ตรงนี้ ว้าว เก่งมากเลยทมิน ฉันนึกว่าจะหาไม่เจอแล้วนะเนี่ย
งั้นเรามาเปิดดูข้างในกันเถอะ ไหนดูซิข้างในมีอะไรบ้าง โห ถึงกล่องข้างนอกจะมีแต่ฝุ่น แต่ข้างในสะอาดมาก นี่แสดงว่าเจ้าของของเธอเก็บมันไว้เป็นอย่างดีเลยไม่ใช่หรือไง อืม ฉันจำเป็นต้องใช้รูปภาพหนึ่งรูป สีสวัสดิ์เธอเลือกรูปภาพที่มีความหมายกับเธอมาสักภาพสิ
เอ๊ะ ฉันเหรอ งั้น ยังไงก็ต้องเป็นภาพนี้อยู่แล้ว
โอเค แล้วเธอก็ต้องออกจากร่างของผู้หญิงคนนี้ด้วย
ต้องออกจากร่างด้วยเหรอ แบบว่าฉัน ออกมาก่อนเธอพี่ศรีสวัสดิ์ไม่เป็นไรหรอก งั้นก็ได้ หลังจากที่ก๊องทำพิธีและเตรียมอุปกรณ์เสร็จ สีสวัสดก็ออกจากร่างเจ้าของ แล้วรอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โอ้ยหัวฉัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันหลับไปเหรอ หลับไปตอนไหนนะ เมียว อ้าวทมิน เอ๊ะ นี่มันกี่โมงแล้ว ฉันยังไม่ได้ให้อาหารเธอเลย เมียวเมียวเมียว มีอะไรเหรอ หืม รูปนี้มัน ไม่ได้นะทมิน ค้นของออกมาแบบนี้ไม่ได้นะ เอามานี่ เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บไว้ที่เดิม ทำอะไรน่ะทมิน จู่ๆทำไมทำแบบนี้ล่ะ ขอร้องล่ะ ฉันทำใจไม่ไหวจริงๆ พอเห็นภาพนี้แล้วมันทำให้ฉันคิดถึงสีสวัสดิ์ ถ้าวันนั้นฉันกลับบ้านมาเร็วกว่านี้ สีสวัสดิ์ก็คงรอด ฉันมันเป็นเจ้าของที่ไม่ได้เรื่อง แบบนี้นี่เอง เธอไม่ได้ลืมฉัน แต่ยังคงรู้สึกผิดที่มาช่วยฉันไม่ทัน เลยต้องเก็บของเอาไว้แบบนั้นสินะ เอาล่ะ เอายันมาติดได้เลยทมิน ว่าแล้วทมินก็เอายันสามตาของก๊องมาติดไว้ที่หลังรูปภาพ ซึ่งยันใบนี้สามารถทำให้คนสื่อสารกับวิญญาณได้ แต่มันใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะสลายหายไป ในขณะที่เจ้าของกำลังโศกเศร้าอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนดังก้องขึ้นมาในหัว อย่าเศร้าไปเลย อย่าโทษตัวเองที่วันนั้นกลับมาหาไม่ทัน จงคิดถึงฉันแล้วมีความสุข นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยอยู่ด้วยกัน และโปรดอย่าลืมฉัน เพราะฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่เคยไปไหน เอ๊ะ ทำไมกันนะ ทำไมถึงรู้สึกว่ารูปภาพนี้กำลังสื่อสารกับฉันอยู่เลย ราวกับสีสวัสดิ์กำลังพูดอยู่ เธอค่อยๆหยิบรูปภาพนั้นขึ้นมากอด ก่อนจะตัดสินใจเดินไปหยิบกล่องกระดาษที่ใส่ข้าวของของสีสวัสดิ์ขึ้นมา แล้วเริ่มหยิบข้าวของในนั้นออกมาไว้ที่เดิมอย่างที่เคยเป็น ทั้งที่นอน ของเล่น และรูปภาพ ถึงจะมองไม่เห็น แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าสีสวัสดิ์ต้องการอะไร และมั่นใจว่าต้องเข้มแข็งขึ้นสักวันอย่างแน่นอน พร้อมกับมีเพื่อนอย่างทมินคอยอยู่เคียงข้าง ที่ชั้นล่างของบ้าน
เอ้า เสร็จงานแล้วจ่ายค่าจ้างมาด้วย
โห พี่ก้อง ผมไม่ลืมหรอกนะ อ่ะ นี่
แต่เอ๊ะงานที่ใช้เวลานานแบบนี้ก็ต้องมีของแถมบ้างอะไรบ้างแหละนะ
เฮ้อ อันนี้จ่ายพิเศษ แซลมอนหนึ่งตัว
ต้องแบบนี้สิ ให้ทั้งปลอบทั้งไล่ผี ค่อยคุ้มกับค่าแรงหน่อย งั้นฉันกลับแล้วนะ กลับช้าเดี๋ยวโดนเตยวีนอีก อะไรเนี่ย
ทำไมบ้านรกแบบนี้ทำมินอยู่ไหนน่ะ ฝีมือเธอใช่ไหม สวยแล้วพี่ก๊อง ตอนที่หากล่องเรารื้อบ้านกระจัดกระจายทั้งหลังเลยนี่นา
เออ โชคดีละ ฉันต้องรีบกลับบ้านไปกินข้าว ฟิว
เดี๋ยวก่อนพี่ก๊อง สัตว์เลี้ยงคือคนในครอบครัว ต้องรักและเอาใจใส่เขาให้มากๆนะคะ ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องฮารุกะ และน้องไอโกะสุดหล่อด้วยนะคะ